พูดใหม่
อ๋อ TRANSFORM PLUS เนี่ยมันเป็นนวัตกรรมนาโนที่พืชสามารถเอาไปใช้แล้วก็กินได้ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็เข้าได้ทุกเซลล์เลยนะ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลงของผมคำรณ
ยอด
ยอดงามอ๋อ
งามมากเลย
ผลดกครับ
ดี จริงๆ ทุเรียนเป็นผลไม้เบอร์หนึ่งของประเทศไทยมูลค่าการส่งออกสร้างเงินตราได้ปีละไม่ต่ำกว่า 20,000 ล้านบาท นี่คือคุณค่ามหาศาลนะครับฉะนั้นพี่น้องชาวสวนทุเรียนทั่วประเทศโดยเฉพาะในภาคตะวันออกนี้ถือว่าท่านทำคุณประโยชน์ให้กับ ประเทศชาติอย่างมหาศาล แล้วเข้ามาในสวนเนี้ยก็รู้ว่าเป็นสวนของผู้ใหญ่คันชิตที่เขาทำจริงทำจัง นะครับแล้วก็ดูแลรักษา ทุกผลทุกลูกเมื่อออกจากสวนนี้พ่อค้าแม่ค้ามาเก็บไปหมดนั่นคือคุณภาพสิ่งเดียวที่พี่น้องจะทำได้ก็คือคุณภาพ ต้องหวาน
หวาน
หอม
หอมครับ
อร่อย
ครับผม
นะออกไปจากสวนเรา
ใช่
ออกไปด้วยใจของเกษตรกรที่มีความรักในวิชาชีพการทำสวนทุเรียน แล้วก็แม่ค้าก็ซื่อสัตย์เอาไปขายคนกินก็ได้บริโภคของดีแม้กระทั่งส่งออกก็นำชื่อเสียงนำเงินตราเข้ามาเนาะ
ครับใช่ครับ
ท่านถือว่าเป็นผู้หนึ่งที่ทำคุณประโยชน์ให้กับ
ครับ
แผ่นดินของภาคตะวันออกโดยเฉพาะ
ครับผม
จังหวัด ระยอง แต่ว่าเราจะมาชื่นชมอยู่แค่ว่าเฮ้ยปลูกกันมา30ปีแค่ไหนแค่นั้นไม่ได้วันนี้นวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งสำคัญก็คือ พื้นที่เหลือน้อยลงแต่ผลผลิตจะต้องเพิ่มมากขึ้นตามปริมาณคนที่เพิ่มขึ้นเพราะความต้องการมันสูง ฉะนั้น จึงมีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาเพื่อช่วยพี่น้องชาวสวน ให้ลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น วันนี้สิ่งหนึ่งที่ทาง Success More นะฮะท่านก็ได้คิดค้นนวัตกรรมซึ่งเป็นอินทรีย์ เป็นสารอาหารเพิ่มผลผลิต เป็นธาตุรองธาตุเสริม ที่จะให้ทุเรียนเนี่ย ได้กินเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็มีคุณประโยชน์มากมายลูกใหญ่ผลดกรสชาติดี พอต้นทุเรียนมันแข็งแรงครับการต้านทานโรคมันก็จะเกิดขึ้นทันที นะครับนี่เป็นสิ่งดีแล้วจะทำให้พี่น้องเนี่ย มีผลิตมากขึ้น ส่งออกได้มากขึ้นตามนั้น นี่คือผู้ใช้จริงนะครับ ผู้ใหญ่คันชิตท่านลองเล่าให้ฟังสิครับ
ใช้แล้วดีมากเลยครับทำให้ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต กับสวนทุเรียนได้ดีมากเลยครับ ช่วยให้ ลูกออกมาสมบูรณ์ แข็งแรงต้านทานโรคได้ดีครับ ใช้แล้วดีมากเลยครับ
อืม
ผลผลิตเพิ่มขึ้น ทำให้ รากใบสมบูรณ์ดีครับ
อืม
ทุกอย่างของลำต้นทุเรียน ใช้ทัน ฟอร์มพัดดีครับสุดยอด
อืม อืม นะ
พอใช้ดีผมก็จะได้บอกต่อกับเพื่อนๆชาวสวนด้วยกันครับ
อืม ย้ำอีกทีว่าใช้ดี
ใช้ดีครับดีครับ สุดยอดจริงๆครับ
<laughs> ผมไม่ได้บังคับให้พูดนะพูดเองนะ
ไม่เท่าที่ผมเดินไปดูใบ
อ่า
รู้สึกว่าจะใบสมบูรณ์มากเลยนะผู้ใหญ่
ใบสมบูรณ์ครับ
อืม
ใบใหญ่มากเลยนะ
ครับใบใหญ่ ใบหนา
อืม อืม
ต่อ ทานโรคได้ดีครับ
ต้านทานโรคได้ดีมันแข็งแรง
สะสมอาหารด้วยนะ
สะสมได้เยอะครับสะสมอาหารดีด้วย
ทีนี้พี่เป็นผู้แนะนำเขาเนี่ยนะพี่บอกว่ามันช่วยประหยัดการมาค้ำยันกิ่งเนี่ยได้เยอะมันทำให้มันออกลูกออกดอกตรงโคนกิ่งด้วยเหรอฮะ
ครับตอนเมื่อก่อนเนี่ยสวนเนี้ยเขาจะออกลูกแค่ปลายกิ่ง
อ๋อ
ทีนี้พอเราแนะนำให้ใช้ Transform Plus ของ Success More เนี่ยนะ มันทำให้มีการสะสมอาหารทางใบได้สมบูรณ์มากขึ้นแล้วมันก็ส่งอาหารท่ออาหารส่งกลับมายังโคนกิ่งได้
โอ้ อืม
เวลาเราเปิดตาดอกด้วยสูตร2นะครับมันก็ทำให้ดอกเนี่ยสามารถออกตั้งแต่โคนกิ่งไปยันปลายกิ่งได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เสร็จแล้วเกษตรกรก็จะเลือกเอาลูกปลายกิ่งออกนะครับ
อืมอืมอืม
ให้เหลือแต่โคนกิ่งไว้เพื่อลดภาระการค้ำโยง
อ่า
ไอการค้ำโยงต้องเสียงบประมาณแล้วเสียเวลาเสียค่าแรงอีก
อืม
ทำให้ ทุเรียนเนี่ยต้นทุนสูงขึ้น
อ่า
ทีนี้เราเมื่อเราใช้ทานฟอร์มเนี่ยมันประหยัดตรงที่ว่าเราใช้น้อยแต่ฉีดได้เยอะ แล้วก็มีคุณสมบัติที่มีสารประกอบ
อืม
13 ชนิดที่พืชต้องการเหมือนมนุษย์เลย
นะ ธาตุอาหารเสริม
เหมือนคนก็ต้องการอาหารเสริมนะ
อืมอืม
ต้นไม้ก็ต้องการอาหารเสริมเหมือนกัน
เนาะ
ดีนะโชคดีที่เจอ Success More เนี่ยก็ผลิตอาหารเสริมมาให้ทั้งคนทั้งพืชเลย
อ๋อ
ทำให้ต้นทุเรียนของสวนเนี้ย
นะ
แตกต่างจาก2 ปีที่แล้วมากเลยคือมาครั้งแรกเนี่ยโอ้โหยอดแทบไม้กวาดเลยนะ
นี่ อืม
นี่ยอดรู้สึกจะดีใบนี่งามหลังจากตัดลูกไปแล้วนะผู้ใหญ่ดูดิตัดลูกไปแล้วใบยังสมบูรณ์ก็ได้ขนาดนี้ Transform Plus เป็นนวัตกรรมนาโนอาหารเสริมพืชที่พืชสามารถนำไปใช้ได้ในเซลล์ทุกเซลล์ แล้วก็กินได้24 ชั่วโมงทำให้พืชเจริญเติบโตได้ ตลอดเวลา
ตอนนี้ขนาด ร้านสะดวกซื้อยังไม่24ชั่วโมงเลย แต่ว่า Transform เนี่ย พืชยังกินได้24ชั่วโมงไม่ต้องกลัวโควิด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ ยอดมาก
<laughs> สุดยอดไหมครับ
ทุกๆหมู่บ้านผ่านมาผ่านไป สะดวกสบายน้ำใจมากล้น ตอนหลังได้มาร้องเพลงยังเป็นกันเองกับผมคำรณ ขอบคุณพี่ป้านาอา ชมมามากมายหลายคน
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ท่านบอกทีแรกตกใจ นึกว่าเสียงควายที่แท้นายคำรณ ขอบคุณที่จำเสียงได้ร้องเพราะกว่าควายนั่นแหละคือนายคำรณ